แห่เป็นห่วง พระเอกชื่อดัง นิววงศกร วูบเป็นลมคากองถ่ายละครสามรอบ โชคดีที่พี่รับไว้ทัน ช่วงนี้อากาศร้อนจัดค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ แม้กระทั่งพระเอกชื่อดังที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ร่างกายก็แข็งแรง ยังเป็นลมในวันที่อากาศร้อนจัดได้ อย่างพระเอกหนุ่มนิววงศกร ที่ได้ออกมาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์เผยนาทีที่เป็นลมขณะถ่ายละครอยู่ พร้อมข้อความระบุไว้ว่า ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ช่วงนี้อากาศร้อนจัด ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ผมปกติดี ย้อนไปวันนั้นเป็นวันออกกองถ่ายในวันที่อากาศร้อนจัด เป็นลมไปสามรอบ โชคดีที่พี่อ่ำช่วยรับทัน วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนรีบนำส่งโรงพยาบาลคือ ผู้ป่วยที่มีอาการควรรีบหลบแดด ย้ายมาอยู่ในที่ร่ม ถอดเสื้อคลุมที่ไม่จำเป็นออก ทำให้ร่างกายเย็นด้วยวิธีต่างๆ เช่น รดตัวด้วยน้ำเย็น เช็ดตัวด้วยน้ำเย็น โดยเฉพาะที่บริเวณหลังคอ ข้อพับ และขาหนีบ เป่าพัดลมที่มีไอน้ำเย็น เปิดแอร์ ดื่มน้ำ และดื่มน้ำเกลือแร่ให้มากๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ และป้องกันไม่ให้ร่างกายสูญเสียเกลือแร่ แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ